เรื่องเล่าจากถิรชัย
นี้ก็อย่างว่าแล้วครับอะไรที่เห็นอาจจะเป็นที่ไม่ใช่อย่างที่เราคิด
อ่าฮะ
แล้วมันไปอย่างที่เราคิดบางทีมันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งนี่โอ้ประสบการณ์ที่เราไปร่ำเรียนหนังสือมาการใช้ชีวิตในแต่ละที่แต่ละเรื่องมันก็มีมุมคิด มันก็มีสำนวนหนึ่งที่ฝรั่งเขาใช้กันอยู่ นะก็คือคำว่า having no life
อืม
having no life ก็คือฝรั่งเขาไปเขาเรียกเป็น เหมือนเชิงประชดประชันกับพวกที่ทำงานหนักทั้งวันยันค่ำทำงานหนักแบบมหาสุเทพหรือเปล่า
อืม อืม
อะไรแบบนี้ไม่ยอมพักผ่อนหย่อนใจหรือไปเที่ยวเลย เขาเรียกว่า he has no life
อืม
ก็คือ having no life ก็แปลว่าตรงตัวเลย ไม่มีชีวิตอ่ะ
ฮะ
หมายถึงว่าคุณใช้ชีวิตแบบไม่เต็มที่อ่ะ
อืม
หรือเกิดมาแล้วไม่ได้ทำอะไรอย่าทำอะไรเลยนอกจากทำงานอ่ะ ไม่เหมือนคุณยุทธพงศ์ไปนู่นมานี่มาดามป้อมจัดพาไปนู่นมานี่
อ่า ครับครับครับ
อย่างนี้อย่างนี้เขาเรียก have life have life
อืม
having life นะฮะแต่ว่าเส้นแบ่งระหว่างการใช้ชีวิตเต็มที่กับไม่เต็มที่มันวัดได้ยากนะท่านผู้ฟัง คือคำว่าเต็มที่นี่ไม่ไม่ได้หมายถึงการใช้ชีวิตผจญภัยสุดขั้ว ท่องไปทั่วโลก ลองของแปลกใหม่ทุกอย่างเสมอไป ชีวิตเต็มที่น่าจะเป็นชีวิตที่เจ้าของชีวิตใช้แล้วรู้สึกว่าคุ้ม
อืม
กับการเกิดมา หรือได้ใช้ชีวิตในระดับน่าพึงพอใจแล้ว อย่างคุณสุเทพบอกว่าก็คุ้มแล้วผมทำข่าวไม่ต้องทำอะไรทำงานมันทั้งชีวิตนี่ก็คุ้มสำหรับผมแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะไปบอกก็คุณสุเทพ having no life มันก็ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ว่าชีวิตเต็มที่ตามความเข้าใจของพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคน อะไรก็ตาม คือคำว่าเต็มที่นี่คือชีวิตที่ไม่เต็มที แต่เต็มทีไม่ไหวนะ
เต็มทีไม่ไหวฮะ
เต็มทีนี่มันน่าเบื่อนะ
อืมอืมอืม
ใช่
เต็มทีก็เกินแล้วนะเต็มที่กับเต็มทีมันต่างกันไหมเอกตัวเดียวนะ
อืม กับ
การไม่มีชีวิตไม่ได้หมายถึงการไม่ได้ท่องทั่วโลก ไม่ได้กินของดี แต่ว่าเชื่อไหมคนที่รวยมากเดินทางมากอาจจะมาเข้าข่ายไม่มีชีวิตก็ได้
อืม
อืม
เพราะเขาไม่ได้ไปผจญภัยไม่ได้ไปเที่ยวแบบ อะไรอะไรต่างๆที่ที่ คนที่คิดว่าเออมันเป็นชีวิตชีวาของเขาก็ได้ นะมันก็มีคำวกมากำลังภายในของคุณสุเทพหน่อย ก็คำของปปรมาจารย์เล่าจื้อนี่ไง
อืม
เล่าจื้อนี่เป็นเจ้าของปรัชญา เจ้าชื่อเขียนไว้ในเต๋าเต็กเก้ง เขาบอกว่าอย่างนี้ มิได้ออกจากบ้านก็รู้จักโลก มิได้สอดส่องมองออกหน้าต่างก็รู้จักวิถีแห่งฟ้า เออนี่ก็คือ เอ่อเล่าจื้อเขาว่าไว้ในสำนวนแปลของคุณโชติช่วงนาดอน
อืม
เพราะความหมายของเล่าจื้อ
อืม
ก็บอกว่าไม่ได้บอกให้ใช้ชีวิตโดยไม่ต้องออกนอกบ้านหรือไม่มองออกนอกหน้าต่าง แต่อยู่ที่การมองให้เห็นครับท่านผู้ฟัง ถ้าออกนอกบ้านแล้วมองให้เห็น ไม่ได้ต้องเดินทางไกลก็รู้หมดละ แต่ถ้าออกไปไหนไปไหนแล้วมองไม่เห็นอะไรเลย มันก็เหมือนกับก็มันไม่ได้ไม่ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นการไม่มีชีวิต ก็คือการที่ไม่รู้ว่ามีชีวิตไปทำไม มองไม่เห็นความงามของการอยู่ในโลกนี้ ไม่เคยคิดปรับตัวปรับใจที่จะอยู่ต่อไปหรือพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านจิตใจ ดังนั้นการไม่มีชีวิต ก็คือการติดในพันธนาการที่ส่วนมากสร้างกันขึ้นมาเองนั่นนะ นะครับไอ้สร้างขึ้นมาที่เห็นชัดๆอ่ะ ก็คือตกอยู่ในบ่วงอบายมุข การพนันเหล้ายากินเหล้าแบบไม่เหล้ากินตัวเองนี่มันคือการมีชีวิตแบบไม่มีชีวิตเพราะมันไปติดบ่วงอยู่ คือแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการไม่มีชีวิตก็คือการปล่อย ให้คนอื่นใช้ชีวิตของตัวเราแทนตัวเราอ่ะ
อืม
เคยเจอบ้างไหมเรา ใช้ชีวิตตัวเราแทนตัวเราก็คือว่าถ้าจะก้าวซ้ายก็ต้องขออนุญาต
อืม
ถ้าจะก้าวขวาก็ต้องขอความเห็นชอบอะไรแบบนี้นะใครจะเจอหรือไม่เจอเราก็ไม่รู้เรื่องนี้ก็คือมันก็เป็นตัวอย่างของการไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้นี่ บางครั้งบางคราวบางคนนะ ท่านผู้ฟังคุณยุทธพงศ์คุณสุเทพ
ครับ
ก็ไปเจอไปเจอชีวิตเอาตอนที่เกือบจะไม่มีชีวิตแล้ว
อืม
ก็คุณดูคริสโตเฟอร์รีฟนี่
อ๋อใช่ฮะ
ซูเปอร์แมน
อืมอืม
ซูเปอร์แมน
ที่ไป ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงต้องนั่งรถเข็นอ่ะ
อืม
ครับ
เขามารู้จักชีวิตตอนที่เขาตายทั้งเป็นไปแล้ว
อืม
คือเขารู้จักชีวิตตอนที่ไม่มีเกือบไม่มีชีวิตแล้วคือถูกพันธนาการเคลื่อนไหวไม่ได้ แต่ว่าชีวิตเขาไม่ได้สิ้นสุดเพียงแค่นั้นเนี่ยตอนหลังเราก็ทราบว่าเขาใช้ชีวิตของเขาเต็มที่ไหม
อืม
ทำกิจกรรมไปปาฐกถา สู้ชีวิตทั้งทั้งที่พิการ เพราะฉะนั้นนี่ไงบางที มันเป็น ชีวิตที่ถูกพันธนาการทางร่างกายแต่ว่าพอใจมันทำใจได้เป็นอิสระใจเป็นอิสระมันก็กลับมามีชีวิตอีก เพราะฉะนั้นชีวิตมันก็เป็นการ รวมอะไรๆต่างๆหลายอย่างครับท่านผู้ฟังครับที่บางทีชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก นะแต่ว่ารู้จักหยิบชิ้นเล็กๆมาใช้บางคน ไปภาพรวมมองแต่ชิ้นใหญ่ไม่รู้จักความสุขเล็กน้อยไปรอ บางที อะไรเลยก็คำหนึ่งที่จริงๆเราก็เคยพูดในรายการตลอดอย่าไปคิดว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะ บางทีคิดอะไรออกทำมันทุกวันนี้มันวันนี้เลย นะก็บอกว่าเรื่องนี้มันมีกรณีศึกษามาจากที่เราเคยได้ยินข่าวนะเราก็คุยในรายการมีเครื่องบินลำหนึ่งล่อนลงจอดฉุกเฉินที่แม่น้ำฮัดสันน่ะ
อืม
ตอนนั้นน่ะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อ่ะ
ครับ
ก็กัปตันก็ตัดสินใจถูกต้องก็ลงฉุกเฉินแม่น้ำเครื่องบินมัน มันขัดข้องอ่ะ แล้วคนในคนใน เครื่องบินคนหนึ่งเนี่ยพอรอดตายมา พูดคำหนึ่งที่ดังไปทั้งโลกอ่ะท่านผู้ฟังครับ จงใช้ชีวิตในวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้
อื
อืม
เอาว่าเนี่ย
มพอรอดตายมาได้เนี่ยอืม
เออมันมีความหมายเพราะว่าคนที่พูดคำนี้ได้ส่วนใหญ่จะต้องเป็นคนที่เฉียดตายมา
นะเฉียดตาย <laughs> อืม
ตายใช่ฮะ
นะ
อืม
แล้วก็พอคนเฉียดตายมันจะรู้โอ้ลุงนี้ทำงี้จ้ะ ลุงนี้ทำงี้
รู้งี้
ผมนี่เคยนั่งเครื่องบินเครื่องบินจะเป็นเครื่องบินพ่น ยายาฆ่าแมลงอ่ะ
อ่าฮะ
อืม
แต่ว่าดัดแปลงมาเป็นเครื่องบินโดยสารเล็กๆเจ็ดแปดคนจากสุรินทร์จากกรุงเทพอ่ะ
อ่าเครื่องบินใบพัด อืม
โอ้เจอเข้าไปดงพญาเย็นเนี่ยเหมือนกับว่ามืดตื้อแล้วก็หลุดออกมาได้ฮะ
อืม
เกือบตายแล้วนะ
อืม
อันนี้เราคิดว่ามันเข้ากับนี่ที่เขาว่าเลยจงใช้ชีวิตวันนี้ไม่ไม่ใช่พรุ่งนี้แต่สำหรับผมตอนนั้นนาทีนั้นวินาทีนั้นคิดอย่างคิดถึงแม่ฮะอย่างเดียวเลยนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมานะ แปลกมากนะที่คนโบราณทำไมว่าคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วแม่แก้ว คิดถึงแม่ขึ้นมาทันทีโดยไม่มีเหตุผลเลยฮะแล้วก็นั่งคิดว่าทำไมผมมาตายเร็วแบบนี้คิดแบบนั้นจริงๆฮะ อันนี้มันมันดูบอกจงใช้ชีวิตในวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ เพราะฉะนั้น having life having no life มันต่างกันตรงที่เรามองเห็นความไม่จีรังยั่งยืนของชีวิต มากน้อยเท่าไหร่เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น การที่มนุษย์คนหนึ่ง นะฮะสามารถที่จะมองอะไรๆในโลกนี้เพื่อมันแตกต่างจากคนอื่นนี่ นะก็เป็นสิ่งที่ถ้ามีโอกาสก็ทำเถอะครับ ถามคุณสุเทพคำเดียวตอบตรงไปตรงมาคุณมีเวลาเงยหน้ามองขึ้นไปท้องฟ้า กี่หนนะ ในเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยแทบไม่มีเลยนะ ผมอ่านเจอตรงนี้แล้วผมยังนึกว่าผมนี่แทบไม่มีโอกาสเงยมองบนท้องฟ้าเลยนะ
ใช่ใช่
เออแล้วมันนั่งคิดดีนี่เรายังไม่รู้จักเลยว่า เราจะต้องรู้จักที่จะต้องสัมผัสธรรมชาติรู้จักจากอะไรที่มันอยู่รอบตัวยังไง
อืม
แล้วก็ปิดท้ายเอาไว้ให้กำลังใจกันนะท่านผู้ฟังครับการมีชีวิตมันก็ไม่ใช่ว่ามองขึ้นไปแล้วจะเจอฟ้าสวย เสมอนะ
ครับ
ถ้ามองขึ้นไปแล้วฟ้ามีเมฆก็มองแล้วมันก็มองให้มันสวยก็ได้สำคัญที่ว่ารู้จักมองฮะไม่ว่าในยามไหนก็รู้จักจะมองมันในมุมที่เราควรจะมอง ก็ฝากเอาไว้ในวันนี้เรื่องของ having no life หรือ having life อะไรๆต่างๆมันอยู่ที่เรา
เรื่องเล่าจากถิรชัย